ครับมีอีกหนึ่งประเด็นที่ก่อนเข้ารายการเราคุยกันนะครับและคุณวัชรพลบอกว่าอยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของมาตรฐานการรักษาพยาบาลเป็นยังไงฮะ
คือในขณะนี้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะคืออยากให้มีมาตรฐานมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของยา นะฮะยารักษาโรคเนี่ยนะฮะเพราะว่าเท่าที่ทราบขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่ใช้สิทธิ์ไม่ว่าประกันสังคมก็ดี30 บาทก็ดีมาตรฐานจะไม่ต่างกัน กับ บางโรงพยาบาลเอกชนนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้มาตรฐานอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ส่งผลดีต่อประชาชนต่อสุขภาพของประชาชนด้วยเพราะว่าการรักษาโดยยาที่ขาดคุณภาพเนี่ยหรือไม่มีคุณภาพได้มาตรฐานเนี่ย อาจทำให้ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานในการรักษา นะดีไม่ดีอาจจะส่งผลต่อสุขภาพเขาด้วยนะในเรื่องการอาจจะเป็นเรื่องของโรคไตเป็นเรื่องต่างๆขึ้นมาเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยทานยา จำนวนค่อนข้างเยอะเลยคนที่เป็นโรคนะฮะเท่าที่เห็นแล้วก็ ใช้ระยะเวลาในการทานนานกว่าจะหายอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นคิดว่าเรื่องยาก็ดีเรื่องของเวชภัณฑ์เรื่องของเครื่องมือที่ทันสมัยในการรักษาก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเท่าที่เห็นขณะนี้คือแพทย์ เนี่ยถือว่ายังขาดแคลนอยู่มากนะฮะโดยเฉพาะในโรงพยาบาล ของรัฐในต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ ซึ่งอาจจะมีแพทย์คนเดียว2คนนะฮะอย่างเงี้ยไม่มีแพทย์ตลอด24 ชั่วโมงใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเวลาที่คนไข้มาเนี่ยไม่ได้เจอแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะเจอพยาบาลใช่ไหมไม่ได้รับการดูแลต้องรอแพทย์ อีกวันหนึ่งหรืออย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าเราควร จะเพิ่มแพทย์นะบุคลากรทางการแพทย์นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมมองว่าเราควรถ้าขณะนี้โอเคการผลิตแพทย์อาจจะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะใช่ไหมผมมองว่าเราควรจะให้แพทย์เนี่ยจะเกษียณสัก65หรือ70ก็ยังได้นะฮะมาทางอย่างเห็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คนตั้ง65ก็มีนะฮะ70ก็ยังมีอย่างเงี้ยผมว่าแพทย์เราควรจะ ต่ออายุราชการให้เกษียณ60ไหมหรือ70ไหมหรือผลิตแพทย์ให้เพียงพอกับโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้ประชากรเพิ่มขึ้นคนไข้ก็มากนะฮะแต่ปริมาณต่างๆเท่าที่เห็นอยู่ยังอยู่จำนวนที่ไม่ได้สูงไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฉะนั้นผมมองว่าเราควรจะเพิ่มในสิ่งนี้ไม่ว่าเรื่องของยาก็ดีเรื่องของการดูแลพยาบาลดูแลคนป่วยคนไข้ก็ดี เพื่อให้เกิดความเพียงพอนะฮะ
ประเทศไทยเนี่ยมี3กองทุนนะครับ3สิทธิ์อย่างน้อยๆเลยก็คือข้าราชการบัตรทองแล้วก็ประกันสังคม
ครับ ครับ
ตอนนี้บางกองทุนก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่อง
ใช่ครับ
จนกระทั่งมีการจุดแนวคิดเรื่องที่ว่าจะรวม3กองทุนเข้าด้วยกันถ้าไทยก้าวหน้าเข้าสภาและมีคนจุดประเด็นนี้ขึ้นมาจะว่าอย่างไรครับ
จริงๆแล้วผมก็ยังไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยเพราะว่าต้องมองว่าอย่างโดยเฉพาะประกันสังคมเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันนะไม่ว่าลูกจ้างนายจ้างเพราะเขาต้องสมทบและส่วนหนึ่งก็รัฐบาลแต่รัฐบาลเนี่ยยังค้างทุนของทุนประกันสังคมอยู่นะปัจจุบันดังนั้นเราเอามารวมกันผมว่ามันไม่เป็นธรรมเราควรจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตนมากกว่านะฮะไม่ควรจะไปรวมเพราะว่า ควรจะแยกให้ชัดเจนนะรวมทั้งที่ผ่านมาเนี่ยการใช้กองทุนประกันสังคมเนี่ยผมก็มองว่าผิดนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการใช้อำนาจโดยฝ่ายบริหารใช่ไหมฮะรัฐมนตรีสั่งมติครม.นั่นนี่อย่างที่ผ่านมาก็เหมือนกันซึ่งใช้ผมมองว่าใช้ผิดประเภทโดยซ้ำไป นะเป็นการชดเชยเป็นการนั่นนี่ที่ผ่านมาฉะนั้นกองทุนเราควรจะให้กองทุนเพราะว่าระยะยาวนะผมเชื่อว่ามัน ผู้สูงอายุมากขึ้นคนเกษียณมากขึ้น นะฮะถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่เริ่มป้องกันหรือเริ่มมีมาตรการที่ชัดเจนในการดูแลกองทุนเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วสมัยก่อนเนี่ยผมเคยอยู่ในบอร์ดอุทธรณ์ประกันสังคมเคยไปดูงานในต่างประเทศหลายประเทศทางยุโรปนะฮะฉะนั้นกระทบหมดไม่ว่าฝรั่งเศสเยอรมันต่างๆเนี่ยกองทุนจะกระทบหมดเลยฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเตรียมการตั้งแต่ตอนนี้นะฮะว่าให้กองทุนทำให้กองทุนมันเข้มแข็งแม้แต่การลงทุนอย่างที่บอกฮะลงทุนทำให้ผลกำไรที่ มันคุ้มค่าบางทีการลงทุนเนี่ยอาจจะขาด การ ข้อมูลที่ชัดเจนนะฮะบางครั้งก็มันอาจจะไม่คุ้มค่าอะไรต่างๆในการลงทุนอันนี้ก็เห็นมาแล้วฉะนั้นผมมองว่า ไม่เห็นด้วยกับการที่จะมารวมกองทุนครับ